สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้ากันด้วยนะครับสวัสดีวันจันทร์นะครับ พี่โดครับยังมี passion ครับโดแย้มว่า return ยุโรปเนี่ยตั้งเป้าทำ 1,000 ประตูในอาชีพการแข่งตอนนี้ทำมาแล้ว956 ประตูนะครับ CR7 คริสเตียโน โรนัลโดครับส่งสัญญาณอาจจะกลับไปเล่นยุโรปอีกครั้งพร้อมย้ำว่าเป้าหมายทำให้ถึง 1,000 ประตูในอาชีพของเขามันคือเป้าหมายที่แท้จริง ซูเปอร์สตาร์วัย 40 ปีอย่างพี่โดครับทำประตูรวมในอาชีพเพิ่มเป็น 956 ลูกแล้วครับหลังยิง 2 ประตูช่วยอัลนาเซอร์เอาชนะอันคักดุกนะครับอันอักดุดนะครับ 3-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ครับซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสอย่างพี่โดเนี่ยเคยบอกว่าเขาตั้งใจจะเล่นต่อไปอีก 1 หรือ 2 ปีและยอมรับว่าศึกฟุตบอลโลก 2026 จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาระหว่างงานประกาศรางวัลที่ดูไบเมื่อวันอาทิตย์ครับพี่โดครับโอ้โหกล่าวว่าเขายังคงมีความหลงไหลสูงเลยในการเล่นฟุตบอลและต้องการเล่นต่อไปพร้อมให้ความเห็นล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของตนเอง พี่โดบอกว่า ความหลงไหลของผมยังสูงและผมอยากเล่นต่อไปจะเล่นที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางหรือยุโรปผมสนุกกับฟุตบอลเสมอและต้องการเดินหน้าต่อไปการยิง2ประตูเมื่อวันเสาร์ครับยังทำให้ยอดประตูในปีนี้ของพี่โดเพิ่มเป็น40ลูกและนับตั้งแต่ปี และนับเป็นปีที่14แล้วนะครับที่เขาทำเกิน40ประตูใน1ปีปฏิทิน โรนัลโดเองครับดูแลร่างกายด้วยพิลาทิสนะครับการว่ายน้ำเป็นประจำและเข้ายิมสัปดาห์ละ5ครั้งโปรแกรมออกกำลังกายประกอบด้วย cardio 25-30 นาที sprint ความเข้มข้นสูงและการยก weight เฉพาะส่วนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ รวมถึงเขายังออกกำลังกายวันละ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ในด้านโภชนาการครับเขาไม่ยึดติดกับมื้ออาหารแบบเช้ากลางวันเย็นทั่วไปแต่แบ่งเป็นมื้อเล็กๆถึง6มื้อได้แก่มื้อเช้าบรันช์มื้อกลางวันของว่างมื้อค่ำเบาๆแล้วก็มื้อดึกนะครับโรนัลโดเนี่ยเดินทางร่วมงาน Globe Soccer Award ที่ดูไบในงานครั้งนี้เขาคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งตะวันออกกลางเป็นปีที่2ติดต่อกันโดยมีแขกรับเชิญอย่าง โนวัคโยโควิชนะอุสมานเดเบเล่แล้วก็ลามินยามาลเข้าร่วมงานด้วยนะครับ พี่โดว่ายังมี passion ครับอาจจะเล่นที่ตะวันออกกลางต่อไปหรือเล่นที่ยุโรปก็ได้นะครับ ตั้งเป้าทำ 1,000 ประตูในอาชีพการค้าแข้งครับสำหรับ CR7 คริสเตียโน โรนัลโดนะครับโอ้โหถือว่าเป็นคนที่ มีวินัยมากๆนะครับสำหรับโรนัลโด ไปดูข่าวสารของ เจาคาเซโลกันหน่อยนะครับมีการแย้มนะฮะว่า อาจจะด้านของเจาคาเซโลเนี่ยอาจจะกลับไปที่บาร์เซโลนาอีกรอบก็เป็นไปได้นะครับรายงานข่าวจากเดียริโอสปอร์ตครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าเจาคาเซโลต้องการย้ายออกจากอัลฮิลาลเพื่อหวนคืนเวทียุโรปและมีโอกาสลงเอยกับบาร์ซ่าอีกครั้งหนึ่ง เจากาเซโลแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสครับมีโอกาสหวนคืนบาร์ซ่าอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้หลังแข้งวัย31ปีเนี่ยไม่พอใจกับชีวิตในซาอุดิอาระเบียและต้องการหวนคืนเวทียุโรปอีกครั้ง เจาคันเซโลครับเคยย้ายจากซิตี้มาเล่นกับบาร์ซ่าด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่น 2023-2024 แต่บาร์ซ่าไม่มีทุนซื้อขาดนะครับดังนั้นเนี่ยฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสจึงย้ายไปค้าแข่งกับอัลฮิลาลหลังจบฤดูกาลนั้นด้วยสัญญา 3 ปี อย่างไรก็ตามครับช่วงเวลาของเขาในตะวันออกกลางไม่ราบรื่นเท่าไหร่และตอนนี้เขายังไม่ได้อยู่ในแผนงานของกุนซืออย่างซิโมเน่ อินซากิขณะเดียวกันเนี่ยก็เจาคันเซโลครับยังไม่พอใจกับชีวิตในซาอุดิอาระเบียและต้องการหวนคืนเวทียุโรปเพื่อเตรียมตัวสำหรับศึกฟุตบอลโลกช่วงกลางปีหน้าตามรายงานก็บอกว่าบาร์เซโลนาครับเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจเจาคันเซโลแต่อุปสรรคใหญ่ของบาร์ซ่าก็คือการโน้มน้าวให้อัลฮิลาลเนี่ยยอมปล่อยตัวนักเตะหรือขายในราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่แม้ว่าแข้งวัย 31 ปีรายนี้จะมีสัญญาจนถึงปี 2027 ก็ตามนะครับ มีโอกาสในการหวนคืนมาที่บาร์เซโลนานะครับสำหรับเจาคันเซโลโอ้ถ้ามาอีกนี่ผนึกกำลังแบบแข็งโป๊กเลยนะสำหรับบาร์ซ่ารอติดตามได้เลยนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ